สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วันนี้บ้านแอดมีแขกนะคะ หากมีเสียงดังนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ แอดทำคลิปในบ้านนะคะ หากมีเสียงเข้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ สำหรับวันที่ 25 นะคะที่ผ่านมานะคะ ไปดูผลสรุปกันเลยนะคะ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดเนาะ นี่วันที่ 25 นะคะ แนวทางออกนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ขอชี้แจงให้พี่น้อง FC ได้ทราบก่อนนะคะ แอดลงให้แค่คลิปเดียวนะคะ พี่น้อง ถ้าเข้าก็เข้าเนาะ ถ้าไม่เข้าก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าลงให้คลิปเดียวนะคะ ไม่ลงให้หลายสูตรนะคะ ก็ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ แนวทางชุด 6 ตัวนะคะ ออก 978 347 นะคะ 2 ตัวบนออก 47 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 8ชุด 3 ตัว ชุด 4 ตัวนะคะ ออก 83 นะคะ แล้วก็ 97 ก็จะเป็นทางพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ มาดูนะคะเข้าตัวไหนบ้างนะคะ 47 นะคะ เสียดายอ่ะพี่น้อง แต่ว่าเข้าในตารางนะคะ แอดเน้นให้จับวินในตารางนะคะ พี่น้อง เน้นให้จับวินในตารางนะคะ พี่น้อง อันนี้เข้าในตารางนะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าวิ่งรูดนะคะ เข้าทางสปป.ลาวด้วยนะคะ7 97 แล้วก็ 47 นะคะ ส่วน 83 ก็เข้าวิ่งรูดเช่นกันนะคะ ใครไปตาม 6 แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่น้อง แอดไม่ได้ ลงให้หลายสูตรนะคะ พี่น้อง 83 นะคะ 83 ก็มีแค่ 8 นะคะ ก็วันนี้ก็เข้าในตารางแล้วก็เข้าวิ่งรูด 8 นะคะ แล้วก็เข้าเด่น 7 นะคะ เข้าทางสปป.ลาวเนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ 28 เลยนะคะ ก็ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะที่ร่วมสนับสนุนช่องเข้ามานะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์เนาะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเราไปลุ้นต่อ28เลยนะคะ เลขในตารางคิดมาแล้วนะคะได้1 4 9 0 2 5นะคะ เลขเด่นวันนี้จับมานะคะแอดจับ4มา4 2 5นะคะ วิ่งรูดที่4และ2นะคะ ตัวเจาะ40นะคะถ้าใครอยากได้3ตัวหรือว่า2ตัวหรือว่า4ตัวนะคะสามารถจับในตารางได้นะคะ42 45 46นะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้อง20นะคะ21 25 29นะคะชุดกันนะคะวันนี้ แอดให้พี่น้องกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะคะ22 55 44นะคะพี่น้องจ๋าได้ตัวชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นให้นะคะ เน้น4004นะคะ4224นะคะ46กับ49เป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋าก็ชอบอยู่นิดนึงเนาะ46เนาะกันไว้เพื่อความชัวร์ก็ได้นะคะพี่น้อง สำหรับ2นะคะแอดชอบ20นะคะแล้วก็25นะคะ ตัวนี้ก็อย่าลืมกลับหัวนะคะ สำหรับชุดกันเบิ้ลนะคะแอดชอบ22กับ55เนาะ ฟัน 4 นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขทุกตัวเกิดจากการคิดคำนวณขึ้นมานะคะ ก็ตามกำลังรายวันอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดก็ได้เนาะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ